มีนาสิกขึ้นมาช่วย
อืม
มันต้องใช้ให้เพราะคุณเป็นลิเกนี่คุณก็เป็นลิเกคุณต้องทำได้มันไม่ยากครับ
ใช่ใช่นาสิก ใช่ นาสิกใช่ไหมใช่ครับ
ครับอย่างเช่นปักป้ายเนี่ยคุณลองร้องสิฮะ
ปักป้ายที่ดินขายดูอ่ะต้องยังไงฮะ
ไม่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  คุณร้องมาเนี่ยนะปักป้ายมันออกแค่ตรงนี้คุณต้องให้ขึ้นจมูกมาด้วย
เช่น
คุณขึ้นจมูกนะครับ
คุณต้องอ่ะ
ปักป้ายที่ดินขายด่วนทำนา ทำสวนก็ทำไม่ได้
อ๋อ
ต้องแบบนี้
ยากนะเนี่ยนาสิกอ๋อคุณหมายถึงอย่างนี้
ต้องขึ้นจมูก
โอ้โห ปะ <laughs> ให้แล้วถ้าเกิดหนูร้องแบบนี้แล้วคนดันชอบแบบเนี้ยคุณจะอัดให้ฉันใหม่ไหม เอาไหม อัดให้ใหม่ไหม
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
ชอบแบบไหน
ก็แล้วแต่
ชอบแบบไหนกันคะ
ชอบใครขำฉันใครขำขำทำไมครับนี่ผมเป็นวิชาความรู้นะฮะ
ปัก ป้าย ปัก
น้องเนี่ยเขาอุตส่าห์มาในรายการในเราในวันนี้นะฮะผมก็อุตส่าห์สอนเขาเป็นวิทยาทานนะไม่เคยสอนใครนะครับ
ป้าย อืม เออใช่ใช่โอ้โหเพิ่งรู้เทคนิคมา
เนี่ย อืม
ปักป้ายที่ดินขายถูก ได้เหรอ
<laughs>
คิดถึงนะคะคิดถึงทุกคนเลยค่ะ แล้วก็นั่งขำเงี้ย อ่ะ
จริงๆแล้วจะบอกว่า
ค่ะ
ในอัลบั้มเนี้ยนะครับจริงๆสนุกสนุกกันไปเนาะไม่อยากให้เครียดกันเนาะในช่วงนี้นะแป้งเนาะ
ใช่